ตอนนี้ผมอยู่กับดรสุรินทร์ พิศสุวรรณนะครับ แล้วก็ท่านจุฬาราชมนตรี แล้วก็อีกหลายท่านนะครับ อยากให้อาจารย์ดรสุรินทร์ได้พูดถึงดร.ฮาซัน หมัดหมานนะครับ ในมุมมองในเรื่องของการศึกษาหรือบุคลิกภาพของท่านเป็นยังไงบ้าง
ดร.ฮัสซัน หมัดหมาน อัลมารฮูม เป็นแบบอย่างที่ดีที่สุด ของ เยาวชนมุสลิม ในประเทศไทย เป็นผู้ที่เริ่มต้นชีวิต แบบ ค่อนข้างจะจำกัด ค่อนข้างจะ ไม่สะดวกในหลายๆด้าน จาก หมู่บ้านเล็กๆเขาเรียกหมู่บ้านเกาะนางคำ ที่จังหวัดพัทลุง อยู่ในทะเลสาบสงขลาว่างั้นเถอะ แล้วก็ มี เหตุจำเป็นที่จะต้องอพยพ เกิดความขัดแย้งความรุนแรงกันในพื้นที่
อืม
ซึ่งครอบครัวของตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง แต่นั่นคือลักษณะของสังคมในอดีตสมัยนั้นต้องโยกย้ายไปอยู่ ที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลาแล้วก็สะเดา แต่ก็ไม่ย่อท้อและก็ดิ้นรนเรียนหนังสือ หาความรู้ เป็นเด็กปะเนาะเหมือนผมเหมือนท่านจุฬา แต่ก็ มีความ มุ่งมั่น มีความพยายามไม่ยอมแพ้ต่อ ข้อจำกัดใดๆในชีวิต <coughs> จนกระทั่งได้ทุนไป เรียนที่ประเทศอียิปต์ทุนของรัฐบาลอียิปต์
ครับ
แล้วก็ มีความมุ่งมั่นมุมานะ แล้วก็ขยันหมั่นเพียร ภาษาไทยดีภาษาอังกฤษดีภาษาอาหรับดีซึ่งหายากเดี๋ยวนี้ ได้รับเชิญให้ไปเป็นพนักงานโฆษกของ วิทยุ ของประเทศอียิปต์ เรียกว่าสถานีวิทยุไคโรภาคภาษาไทย
ครับ
แล้วก็ช่วยเหลือ ตัวเองเรียนหนังสือจนกระทั่งจบปริญญาตรีทางด้านภาษาอังกฤษที่มหาวิทยาลัยอัลอาซฮัร
อ๋อทางด้าน
ซึ่งเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ เป็นเป็นของแปลก <coughs> เป็นเด็กปะเนาะเรียนอาหรับเรียนมาลายูแต่ไปเอกภาษาอังกฤษจากมหาลัยอัลอาซฮัร กลับมาประเทศไทย พอดีมหาลัยสงขลานครินทร์ที่ปัตตานีเขาเปิดรับอาจารย์ก็ไปสมัครสอนอยู่ที่นั่น ผมเองก็ได้มีโอกาสสัมผัสกับอาจารย์ฮัสซัน ตอนที่แกกลับไปทำปริญญาโทที่ไคโรทางด้าน วรรณกรรมวรรณคดีภาษาอังกฤษอีก ที่มหาลัยอัลอัลฮัรอีกเพราะฉะนั้น ความสามารถเรื่องภาษา ภาษาอาหรับ แบบแบบฟุซฮะ แบบภาษาวิชาการ และภาษาพื้นบ้าน อ่านกลอนเขียนกลอน เป็นภาษาอาหรับได้ภาษามลายูได้ ภาษาไทยได้ แล้วก็ภาษาอังกฤษได้ แล้วก็ผมก็เรียนรู้จากท่านเยอะ นัก วรรณกรรมนักวรรณคดีนักเขียนอังกฤษโบราณโบราณรุ่น รุ่นคลาสสิกเนี่ยอาจารย์ฮัสซันอ่านหมดเรียนหมด แล้วก็ ท่องจำหลายบท ก็ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนกันผมไปทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกท่านไปทำปริญญาโท กลับมาก็ยังติดต่อสัมพันธ์กันแล้วก็ท่านปรารภก็อยากจะเรียนปริญญาเอก ก็ดิ้นรนกัน ขอทุน จาก หลายที่หลายแห่งไปได้เอาที่มูลนิธิเอเชีย อาจารย์ฮัสซันจึงไปทำปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัย เทมเพิลที่ฟิลาเดลเฟียที่ รัฐเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกาได้ปริญญาโทอีกใบหนึ่ง ด้าน Islamic Studies ไปเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์อิสมาเอลฟารุกี ชาวปาเลสไตน์ซึ่งไปตั้งสำนักสอนอยู่ที่มหาวิทยาลัยเทมเพิล เสร็จจากเทมเพิลอาจารย์ฮัสซัน ไปต่อปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยของรัฐยูทาห์ทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา ผมก็เฝ้าติดตามสนับสนุน <coughs> ให้กำลังใจ แล้วก็ ขอให้ทางมูลนิธิเขาช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมจนกระทั่งจบ แล้วกลับมาก็เป็นปูชนียบุคคลเป็นเสาหลักเสาหนึ่ง ของภาคภาษามลายูภาคภาษาอาหรับและ Islamic Studies ที่ สงขลานครินทร์ปัตตานี ก็ มีโอกาส ได้รู้จักได้เรียนรู้ได้สัมผัส ถือว่าเป็น เสี้ยวหนึ่งของชีวิตที่มีค่ามาก
ครับ
ก็ ขอให้อัลลอฮ์ได้ รับดวงวิญญาณของอาจารย์ฮัสซันหมัดหมาน ไปสู่ ความคุ้มครองความเมตตาของอัลลอฮ์ด้วย
ครับ
อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับ